มาชมที่ดินแบ่งขายกันนะคะ เป็นของ ที่อำเภอด่านขุนทดนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะจะแบ่งเป็น 7 แปลงค่ะ ก็คือเป็นแปลงใหญ่นะคะ แล้วก็แบ่งเป็น 7 แปลง เนื้อที่จะอยู่ประมาณ 120 ตารางวานะคะ จะมีทั้งหมด 6 แปลง แล้วก็จะมีเป็นแปลงใหญ่ 240 ตารางวา 1 แปลงนะคะ เราก็กำลังเดินทางนะคะที่จะเข้าไปดูที่ดินค่ะ ถนนเส้นนี้นะคะเป็นถนนที่แยกออกมาจากถนนใหญ่นะคะ เมื่อกี้เรามาทางโนนไทยเราจะใช้เส้น 2068 นะคะ ก็คือตาม GPS มาเรื่อยๆเลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าอยู่ตำบลด่านนอกอำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมานะคะ เราเข้า ซอยนี้หรือว่าถนนเส้นนี้คือถนนที่เข้าสู่หมู่บ้านละเลิงพิมานนะคะ แปลงนี้เนี่ยจะห่างจากหมู่บ้านละเลิงพิมานนะคะ ไม่เกิน 1 กิโลเมตรนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางที่จะไปดูที่ดินแล้วนะคะทุกท่าน ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจที่ดินบ้านนะคะ แปลงประมาณงานกว่าๆแล้วก็ราคาแบบไม่แพงเลย แนะนำแปลงนี้ค่ะ แปลงนี้ซื้อง่ายขายคล่องนะคะ เพราะว่าแปลงไม่ได้ใหญ่มากแล้วก็ไม่เล็กเกินไป ปลูกบ้านได้แบบหลังโตๆได้เลยสบายมาก แล้วก็ยังมีพื้นที่สำหรับทำสวนได้อีกต่างหากเนาะ คราวนี้เราจะเลี้ยวไปทางขวานะคะ อันนี้คือตาม GPS เลยนะคะบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่ปลูก ใกล้กับถนนที่เราเลี้ยวเข้ามาเดี๋ยวเราดูเส้นทางก่อน โอ้ไม่ถึงกิโลจริงๆ บ้านหลังนี้ก็มีไฟฟ้านะคะ มีไฟฟ้า เขาจะห่างจากที่ดินแค่600เมตรเอง จะห่างจากที่ดินที่เราจะไปดูเนี่ยแค่600เมตรเท่านั้น ก็คือไม่ถึง1กิโลนะคะ แล้วถนนตรงนี้ก็จะเป็นถนนคอนกรีตนะคะ ต่อมาจากถนนใหญ่ที่เข้าสู่หมู่บ้านละเลิงพิมานนะคะทุกท่าน ตอนนี้ก็ยังจะมีเสาไฟอยู่นะคะ แสดงว่าที่ดินแปลงนี้เนี่ยสะดวกสบายมากๆเลย นะคะ สะดวกสบายมากๆนะคะสำหรับแบบปลูกบ้านได้เลยนะคะ เราเข้ามาก็ยังจะเป็นถนนคอนกรีตอยู่นะคะตอนนี้ เข้ามาเรื่อยๆเลยค่ะทุกท่าน ตอนนี้นะคะก็จะมีคนที่เขา ขับรถอยู่ด้านหน้าเรา แล้วเราก็ตรงไปก่อนนะคะ ตรงไปก็ยังจะเป็นถนนคอนกรีตอยู่นะคะ เราจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเดี๋ยวแหม่มดูก่อนนะคะ ตาม GPS ต้องไปทางไหนเอ่ย ซ้ายใช่ไหมคะ ลูกค้าขาเดี๋ยวตรงไปก่อนเลยนะคะ อันนี้ อ๋อ กำลังแบบ เอ๊ะเราเสียบถูกเปล่าเนี่ย เดี๋ยวนะ อ๋อ รถลูกค้าจริงๆด้วย โทษทีนะคะทุกท่าน อ๋อ ก็จะเป็นถนนธรรมดา อันนี้จะเป็นถนนธรรมดา ป่ะโอเค โอ้ย ประมาณนี้นะคะ ทุกท่านคะ อันนี้ก็ จะเป็นถนน เข้ามาที่ที่ดินของเราที่เราขายอยู่ เขาก็น่าจะมีโอกาสนะที่จะทำถนนคอนกรีต อุ๊ย รู้สึกเสาไฟก็มาจนถึงนี่เลยนะ เสาไฟมาจนถึงนี่เลย เขาลากห่างแค่เท่าไหร่80 เมตร ฮะ
ไม่น่าใช่ เข้า
ไม่ใช่เหรอ
อืม
ผิดซอยปะ
อืม
เดี๋ยวนะทุกคนค่ะ ขอเช็คพิกัดดีๆก่อนนะคะ ว่าถูกต้องซอยหรือเปล่า อันนี้ไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวเราดู GPS ใหม่ก่อนนะคะทุกคน โอเค ลูกค้าอยู่ด้านหน้า
ใช่หรือเปล่า
<laughs> อ้าวลูกค้าก็มาทางนี้ตาม GPS เหมือนกันนะ เราลองดูดิ ทุกคนคะเดี๋ยวเราเช็คเส้นทาง แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ